ไขความลับ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามกินสี่สิ่งนี้เด็ดขาด ไม่งั้นเทวดาหนี ดวงตกฮวบ คุณเคยสังเกตฝ่ามือตัวเองไหมคะ ลองพลิกดูสิคะว่ามีกากบาทปรากฏอยู่กลางฝ่ามือบ้างหรือเปล่า เชื่อไหมคะว่าสัญลักษณ์เล็กๆ ที่ดูเหมือนเส้นลายมือธรรมดานี้ แท้จริงแล้วมีความหมายลึกซึ้ง และยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราคิดค่ะ ตามตำราโบราณ ศาสตร์การดูลายมือหลายแขนง รวมถึงในสายความเชื่อลึกลับ และผู้ที่เชื่อเรื่องพลังงาน สัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แต่เป็นเครื่องหมายพิเศษที่บ่งบอกถึงบุคคลที่มีบุญบารมีเก่าก่อน สะสมมาอย่างหนาแน่นตั้งแต่ชาติภพที่แล้วค่ะ คนกลุ่มนี้มักถูกเรียกขานเป็นว่า ผู้มีเทวดาคุ้มครอง หรือผู้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ค่ะ พวกเขามีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่เคยคิดร้ายหรือเอาเปรียบใคร และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ พวกเขามักจะรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างรอบตัว หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นพิเศษ ราวกับมีสัมผัสที่ 6 Sixth Sense ที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปค่ะ หลายครั้งที่สิ่งที่พวกเขาคิดหรืออธิษฐานขอ มักจะเป็นจริงอย่างน่าเหลือเชื่อ ทำให้ชีวิตเจอแต่เรื่องปาฏิหาริย์อยู่เสมอ แต่การได้รับพรวิเศษ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ไม่ได้แปลว่าชีวิตจะโรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ เพราะการเกิดมาพร้อมเครื่องหมายพิเศษนี้ ยังมาพร้อมกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องทำให้สำเร็จในชาตินี้ค่ะ นั่นคือ สร้างบุญสร้างกุศลอย่างต่อเนื่อง ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก สร้างคุณงามความดีให้กับสังคม เพื่อเสริมบารมีให้ตัวเอง และส่งผลดีต่อคนรอบข้าง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ คำเตือนสำคัญ สี่สิ่งต้องห้ามเด็ดขาด อย่างไรก็ตามค่ะ ในขณะที่ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้รับพลังคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ ก็มีข้อห้ามที่สำคัญมากๆ ที่ต้องพึงระวัง และห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะหากเผลอไปทำสิ่งเหล่านี้ หรือกินสิ่งเหล่านี้เข้าไป จะส่งผลกระทบต่อพลังงานดีๆ ที่คุ้มครองคุณอยู่โดยตรง และร้ายแรงกว่านั้นคือ อาจทำให้เทวดาที่คอยปกปักรักษาต้องหนีหายไปจากชีวิตคุณ และนำพาความโชคร้ายต่างๆ นานามาสู่ชีวิต ทำให้ดวงตกฮวบแบบไม่ทันตั้งตัว ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น วันนี้เราจะมาเปิดเผยสี่สิ่งที่ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ห้ามกินโดยเด็ดขาด มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ต้องหลีกเลี่ยง เพื่อรักษาพลังคุ้มครอง และเสริมบารมีให้ชีวิตของคุณนะคะ 1. เนื้อตัวเงินตัวทอง หรือตัวเหี้ย สิ่งแรกที่ต้องห้ามเด็ดขาด คือเนื้อตัวเงินตัวทอง หรือที่บางท้องถิ่นเรียกว่าตัวเหี้ย สัตว์ชนิดนี้ตามความเชื่อโบราณและภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยหลายแห่ง ถือเป็นสัตว์ที่อยู่ในกลุ่มของสิ่งที่ไม่เป็นมงคลค่ะ เหตุผลก็เพราะพวกมันมักกินของสกปรก ซากสัตว์เน่าเปื่อย และที่สำคัญคือมักอาศัยอยู่ตามสุสาน ป่าช้า หรือบริเวณที่รกร้างว่างเปล่า ซึ่งถือเป็นแหล่งรวมของพลังงานที่ไม่ดี การกินเนื้อสัตว์เหล่านี้จึงเชื่อกันว่าจะนำพาสิ่งชั่วร้าย พลังงานลบ หรือแม้แต่วิญญาณอาถรรพ์ที่วนเวียนอยู่กับซากศพ หรือสถานที่อัปมงคล เข้ามาสู่ร่างกายและจิตใจของคุณโดยตรง เมื่อพลังงานลบเหล่านี้เข้ามาครอบงำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ จะไม่สามารถทนอยู่ได้ พวกท่านจะหนีหายไป ทำให้คุณขาดกรอบป้องกันทางจิตวิญญาณ และต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมต่างๆ ด้วยตัวเอง ผลที่ตามมาคือดวงจะตกอย่างรุนแรง ชนิดที่ว่าทำอะไรก็มีแต่ความติดขัด งานการสะดุด การค้าขายไม่ขึ้น มีแต่เรื่องให้ปวดหัว เงินทองรั่วไหลเก็บไม่อยู่ สุขภาพทรุดโทรมลงอย่างเห็นได้ชัด และอาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างได้ง่ายผิดปกติค่ะ ดังนั้น หากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ จงหลีกเลี่ยงเนื้อชนิดนี้ให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพื่อรักษาพลังงานบริสุทธิ์ในตัวคุณไว้ค่ะ 2. เนื้อสุนัข สิ่งต้องห้ามลำดับที่ 2 คือเนื้อสุนัข หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกใจหรือสงสัยว่าทำไมถึงห้าม สุนัขเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์ภักดีต่อมนุษย์อย่างหาที่สุดมิได้ พวกมันมีความผูกพันกับเจ้าของอย่างลึกซึ้ง และพร้อมจะสละชีวิตเพื่อปกป้องเจ้าของเสมอ นอกจากนี้ สุนัขยังเป็นสัตว์ที่มีสัมผัสพิเศษ สามารถรับรู้ถึงสิ่งลี้ลับ พลังงานเหนือธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งวิญญาณได้ก่อนมนุษย์อีกด้วยค่ะ ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก สุนัขยังถูกยกย่องให้เป็นสัตว์นำโชค เป็นผู้พิทักษ์บ้านเรือน และเป็นสัญลักษณ์ของความจงรักภักดี การกินเนื้อสุนัขจึงเปรียบเสมือนการทำร้ายพลังงานบริสุทธิ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัวคุณโดยตรง ความเชื่อนี้ระบุว่า ผู้ที่กินเนื้อสุนัขจะประสบกับปัญหา ดวงตกอย่างไม่มีเหตุผล ทำอะไรก็ไม่ขึ้น มีแต่เรื่องติดขัด ความคิดฟุ้งซ่าน จิตใจไม่สงบ เหมือนมีบางอย่างมาทำให้ชีวิตวนเวียนอยู่กับปัญหา บางคนถึงกับมีความเชื่อว่า อาจส่งผลรุนแรงถึงขั้นวิกลจริต หรือมีอาการทางจิตที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะเป็นการทำลายสมดุลทางจิตวิญญาณอย่างรุนแรงค่ะ ดังนั้น โปรดหลีกเลี่ยงเนื้อสุนัขโดยเด็ดขาดนะคะ เพื่อรักษากระแสพลังงานดีๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณไว้ให้คงอยู่ 3. ของไหว้ผี หรือของไหว้ศพ สิ่งต้องห้ามลำดับที่ 3 คือของไหว้ผีหรือของไหว้ศพ สิ่งนี้สำคัญและต้องทำความเข้าใจให้ดี ไม่ได้หมายถึงอาหารที่จัดเลี้ยงในงานศพโดยรวมนะคะ แต่หมายถึงของที่ถูกจัดวางเพื่อเซ่นไหว้โดยตรง ต่อวิญญาณผู้ล่วงลับ หรือสัมภเวสีต่างๆ ตามความเชื่อโบราณ สิ่งของเหล่านี้ได้ถูกสัมผัส หรือบริโภคโดยวิญญาณเหล่านั้นไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดมกลิ่น การรับพลังงาน หรือแม้แต่วิญญาณมาร่วมกินด้วย การนำมาบริโภคต่อ จึงเท่ากับเป็นการนำพลังงานของวิญญาณเหล่านั้น หรือพลังงานจากโลกวิญญาณเข้ามาสู่ร่างกายและจิตใจของคุณโดยตรง ซึ่งจะส่งผลให้พลังงานดีๆ ที่คุณมีลดลง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคยคุ้มครอง อาจไม่สามารถอยู่ด้วย หรือไม่สามารถคุ้มครองได้เต็มที่ และทำให้ชีวิตประสบกับความไม่เจริญ ทำอะไรก็ติดขัด มีอุปสรรคไม่ราบรื่น เหมือนมีอะไรบางอย่างมาขัดขวางตลอดเวลา สิ่งสำคัญคือการแยกแยะนะคะ ว่านี่คือของที่ใช้ไหว้โดยตรง ไม่ใช่อาหารที่จัดเลี้ยงแขกในงานศพค่ะ หากคุณเข้าร่วมงานศพ และมีการจัดเลี้ยงอาหารทั่วไป อันนั้นสามารถรับประทานได้ตามปกติไม่มีผลกระทบใดๆ แต่ของที่วางอยู่หน้าโลงศพ บนโต๊ะบูชาในพิธีศพ หรือของที่จัดวางเพื่อเซ่นไหว้ในงานศพ ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่งค่ะ 4. เนื้อช้างหรือเนื้อม้า สิ่งต้องห้ามสุดท้ายที่ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือควรหลีกเลี่ยงคือ เนื้อช้างหรือเนื้อม้า ในความเชื่อทางไสยศาสตร์และตำนานโบราณ ช้างและม้าไม่ได้เป็นแค่สัตว์ธรรมดาค่ะ แต่ถือเป็นพาหนะของกษัตริย์ หรือนักรบผู้กล้าหาญในอดีต พวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ อำนาจ บารมี ความองอาจ และความเสียสละ ช้างและม้าเหล่านี้ต้องเผชิญกับความโหดร้ายมากมายในสนามรบ ต้องแบกรับภาระหนัก ต้องผ่านความเจ็บปวด ความเหนื่อยล้า และความสูญเสียมาอย่างไม่ถ้วน การกินเนื้อช้างหรือเนื้อม้า จึงเชื่อกันว่า เป็นการนำเอาวิบากกรรม และพลังงานความทุกข์ทรมานของสัตว์เหล่านั้น เข้ามาสู่ตัวคุณโดยไม่รู้ตัวทำให้ดวงตกอย่างรุนแรง ทำมาค้าขายไม่ขึ้น การงานมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ และต้องเผชิญกับปัญหาหนักๆในชีวิต เหมือนกับที่ช้างม้าเคยเจอในอดีต ดังนั้น หากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ และต้องการรักษาบารมี เสริมส่งพลังงานดีๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณไว้ให้คงอยู่ ควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์สองชนิดนี้อย่างยิ่งยวดค่ะ บทสรุปและข้อคิด นี่คือสี่สิ่งที่ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรหลีกเลี่ยงการบริโภค เพื่อรักษาพลังงานดีๆ เกราะป้องกันทางจิตวิญญาณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณไว้ให้คงอยู่ และส่งเสริมชีวิตของคุณให้เจริญก้าวหน้านะคะ โปรดจำไว้นะคะว่า ความเชื่อและศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคล และเป็นดุลยพินิจของแต่ละท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และนำข้อมูลเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ก็ตาม คือการทำความดี คิดดี พูดดี และทำดีอยู่เสมอค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานสำคัญ ที่จะช่วยเสริมบุญบารมี สร้างเกราะคุ้มคุณ และดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างแท้จริงค่ะ ขอให้ทุกท่าน อย่าเจ็บอย่าจน มีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในทุกๆด้าน และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดไปนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นสาระความรู้ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และความรู้จากช่องของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ